สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนุ้ยเดวิสนะคะ สวัสดีจากสหรัฐอเมริกาที่รัฐจอร์เจียค่ะ นุ้ยอยู่ที่คอสโก้ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ ปี 2568 ค่ะ เริ่มต้นเดือนใหม่ก็มาดูสินค้าใหม่ๆนะคะ ก็ใกล้ช่วงวันฮาโลวีน สิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็ช่วงที่จะเป็นช่วงคริสต์มาสของที่มาขายก็จะเป็นของตกแต่งช็อกโกแลตต่างๆ เยอะแยะเลย และนี่คือสินค้าใหม่นะคะ คือช็อกโกแลตดูไบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตที่สอดไส้พวกสตรอเบอรี่นะคะ ถั่วพิสตาชิโอนะคะ ซองสีชมพูนี้นะคะที่มีอยู่เนี่ยราคาก็คือ 17 ดอลลาร์หรือประมาณ 540 บาท แต่ถ้าเป็นซองสีเขียวช็อกโกแลตดูไบอันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 14 ดอลลาร์นะคะ 448 บาทไทยนะคะ อันนี้ยังไม่รวมภาษีนะคะ ตอนนี้ค่าเงินก็ประมาณ 1 ดอลลาร์ 32 บาทไทยนะคะ ก็ค่าเงินก็ค่อนข้างจะลงนะคะ ค่าเงินก็แลกเปลี่ยนไม่ค่อยจะดีค่ะช่วงนี้นะ เศรษฐกิจก็ของก็จะแพงนะคะ ก็ต้องคอยแบบประหยัดนะคะ นุ้ยก็มาซื้อของนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นwindow shopping นะคะ หรือว่าจับจับดูดูถือๆนะคะ <laughs> แต่ว่าซื้อช็อกโกแลต 2 อันนี้แน่นอนค่ะ ก็นึกถึงคนอื่นอยู่เสมอนะคะ นุ้ยก็ว่าจะเอาซื้อไปฝากนะคะ ถ้าหากว่าได้กลับไทย เพราะว่าสองอย่างนี้เนี่ยช็อกโกแลตนี้เนี่ยมันหมดอายุค่อนข้างนานนะคะ น่าจะ1-2 ปีนะคะ ดูจากซองแล้วนะคะ ก็เลยซื้อมา 2 อย่างเลยนะคะ เอาไปฝากหลานๆนะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ เป็น Nutty Fruity Thai Style Gummy นะคะ กล้องนุ้ยก็ไม่ค่อยโฟกัสเลย อันนี้เป็นแบบ gummy นะคะ คล้ายๆกับเจลลี่ ก็จะมีพวกส้ม สตรอเบอรี่นะคะเสาวรส แล้วก็องุ่นนะคะ คิดว่าไม่น่าจะมีพวกเจือน้ำตาลหรือว่าเติมน้ำตาลเพิ่มนะคะ ที่อ่านดูแต่ว่าถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อค่ะ ก็ดูเฉยๆนะคะ เขาบอกว่าเป็นไทยสไตล์นะคะ ไม่รู้จักแบบไหนนะคะ ไทยสไตล์ฝรั่งบอกมานะคะ <laughs> หน้าซองบอกมาแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ9ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 288 บาทไทยนะคะ โอ้โห มีเสาวรสนะคะ หรือว่ากระทกลกบ้านเราด้วยนะคะ ในซองนะที่เขาบอกมา กล้องนุ้ยไม่ค่อยโฟกัสเลยทุกคน โอ้โห มาค่ะ ถัดมาก็จะเป็นกลืนน้ำลายหนึ่งกลุ่มอ่ะมีขนมนะคะที่เป็นขนม อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะค่ะ เคยซื้อมาแล้วค่ะทุกคน แต่ว่ารสชาติเนี่ยส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวนุ้ยไม่ค่อยถูกปาก ข้างในก็จะมีไข่เค็มแล้วก็ไส้ถั่วนะคะ ก็ราคาเนี่ยประมาณ 14 ดอลลาร์ได้นะคะ ก็ 14 ดอลลาร์ก็ประมาณ 448 บาทไทยนะคะ กล่องหนึ่งจะมีขนมเปี๊ยะประมาณ 4-5 อันเนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งอร่อยมาก เขาจะออกมาช่วงปลายๆปีนะคะ อันนั้นอร่อย แต่ว่ากล่องนึงเนี่ยค่อนข้างแพง อันนั้นอยู่ประมาณสัก 22 ดอลลาร์ ต้องรอแบบเขาลดราคานะคะ ถ้ารอไหวเนี่ยซื้อช่วงมกราคมเนี่ยอร่อยมากเลยขนมเปี๊ยะกล่องแดงนะคะ และนี่ก็คือไข่นกกระทาค่ะ ไข่นกกระทา อันนี้นุ้ยก็ไม่เคยซื้อนะคะ เคยแต่เห็นแต่ไม่เคยซื้อมากินนะคะ แต่ว่าเขามีแบบไข่เค็มมาขายด้วยนะคะ เป็นกล่องอันนั้นนะไข่เค็มแบบนั้นนะอร่อยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยของต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก ของที่เป็นของ Asian ฝั่งพวก ฝั่งที่เป็นบ้านเราเนี่ยก็มีของมาขายด้วยนะคะ พวกเอเชีย แต่ว่าถ้าหากว่าอยู่โซนพวกแคลิฟอร์เนีย พวกฮาวายเนี่ย รู้สึกว่าของที่เป็นของไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ พวกซูชิอะไรก็ยังมีมาขายเลยเนาะ และก็เมื่อตะกี้เป็นสาหร่ายนะคะ สาหร่ายที่เป็นสาหร่ายแบบเอามาโรยข้าวหรือว่ากินกับซูชิเนาะ นุ้ยก็มาซื้อไข่นะคะ ซื้อไข่หนึ่งแผงนั้นก็คือแบบได้เยอะมากนะคะ ประมาณ 4 ดอลลาร์เองทุกคน แล้วก็ได้มะเขือเทศ รู้สึกว่ามะเขือเทศเนี่ยจะแพงกว่าไข่อีก <laughs> เอาสิ รู้สึกว่าไข่จะถูกกว่า โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนวันนี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆนุ้ยก็จะถ่ายทำมาให้ดูอีกนะคะ เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนุ้ยก็ไม่ค่อยสบายด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ปีนี้นะคะที่คอสโก้ก็เริ่มเอาของมาขายนะคะ เป็นของประดับตกแต่งนะคะ ในช่วงเทศกาลฮาโลวีน ช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ เขาก็จะเริ่มตกแต่งต้นคริสต์มาสเนี่ย เนิ่นๆนะคะ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยตุลาคมก็อาจจะเร็วไปหน่อยนะคะ ก็อาจจะมีพวกสินค้าพวกวันฮาโลวีนมาขายนะคะ ที่นี่เห็นในวันนี้ก็เป็นตุ๊กตาตกแต่งบ้านนะคะ ก็จะเป็น สินค้าของ Costco นะคะ ก็เป็นตัวเจ้าสติทนะคะ สติท แล้วก็จะเป็นตัวกรีนนะคะ แล้วก็จะมีมิกกี้เมาส์ เห็นแบบนี้นะคะ ราคาไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ น่าจะไม่เกิน 65 ดอลลาร์นะคะ 63 64 ดอลลาร์ ถ้าเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ราวประมาณ 2,080 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ค่าเงินอยู่ที่ 1 ดอลลาร์ 32 บาทนะคะ อยากให้เงินดอลลาร์นะคะ ที่แปลงเป็นเงินไทยเนี่ย ได้เงินไทยที่สูงกว่านี้นะคะ ก็ต้องรอดูเศรษฐกิจอะไรไปเรื่อยๆนะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าเงินจะเริ่มเฟ้อเริ่มอืดแล้วนะคะ มันเฟ้อมันอืดแล้วนะคะ เพราะว่า จำนวนเงินเท่านี้เท่าเดิมนะคะ สมมุติว่า100 ดอลลาร์ตอนนี้นะคะ ซื้อของต่างๆได้มากมายนะคะ ใน ช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะได้ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะว่าเงินมันเฟ้อ ค่าเงินมันแบบว่า มันได้ไม่เท่าเดิมนะคะ ก็อยากเห็นเศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ เดินดูของต่างๆนานาเนี่ยก็รู้สึกว่าของมันแพงขึ้นจริงๆค่ะทุกคน